สวัสดีจ้าพี่ๆสวัสดีแรงๆคลิปค่ำๆเลยนะจ้าหลังบ้านกับคุณย่ากับน้อง มาถึงที่สถานีรถไฟตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะคะรถออก2 ทุ่ม ตอนแรกตั้งใจจะไปหาแอดนัทที่เซ็นทรัลนะคะแอดนัทมารับจ็อบพิเศษอยู่เซ็นทรัลแต่ทีนี้น้องหมวยไม่สบายพี่ๆน้องหมวยมีไข้นิดหน่อย สงสารมากเลยหน้าจ้อยเลย ก็เลยมาถึงให้มานั่งพักรอเวลาที่สถานีรถไฟ อุบลราชธานีตรงนี้นะคะ ของฝากที่ได้หมูยอคุณย่าซื้อเอาเองนะคะหลังบ้านก็จะมีเห็ด แล้วก็มีกอยแล้วก็มีหน่อไม้ให้คุณย่าไปไว้ทำกินนะคะเอาแบบ
เห็ดปลวก
ไม่สดนะคะเพราะว่าย่าไม่มีเวลาไปทำกลับไปถึงย่าต้องรีบทำงาน ก็เนี่ยค่ะให้มานั่งพักรอเวลารถออก ตอนนี้เรามาส่งย่าไว้สถานีรถไฟให้ย่าจองตั๋วก่อนนะคะ ไปค่ะ เรานั่งรอกันอยู่ที่ ตรงนี้ มาลูกมาหมวย นั่งรอตรงนั้นลูกไป ตรงนั้นลูกไป กระชานสลาแรกไปลูกไปเดินเดิน นี่ จอยเลย สาวน้อยของเรา นักล่าเห็ดจอยเลยวันนี้ คงจะแบบว่าไม่ชินกับบรรยากาศนะคะแล้วแบบปุ๊บปั๊บมาเป็นนักลุย นี่คือรถไฟ
ขบวนไหนล่ะ
ขบวนนี้ขบวน นี่เลยนะคะที่จะไปกรุงเทพ
ไหนล่ะ
ก็คุณย่า ไปย่าจ๋า คุณย่าก็อยากขึ้นไปนั่งรอพาน้องหมวยนอนพักก่อนนะคะ ให้คุณย่าขึ้นรถก่อนน้องหมวยกับคุณตาเดินก่อนแล้วไปจ้าเราไปส่งน้องกัน พอน้องกลับนี่มันต้องเงียบแน่ๆเลยพี่ๆเงียบจ้อยแน่เลยหมวยกลับแล้วดูสิ
คันที่เท่าไหร่
จ้อยแล้วอ่ะสาวน้อยของย่าเพนจ้อยแล้วยิ้มหน่อยสิ ไปค่ะเราไปลุย เราไปรถไฟกัน หลังบ้านไม่ได้นั่งนานมากแล้วนะคะรถไฟนี้น่าจะสัก
เอาหมกถามได้
เกือบ20 ปีได้แล้วนะ พี่ๆนะ
เออนั่งลูก
ขอบคุณย่าเพนก่อนขอบคุณย่าทนายก่อน
กำลังใจ จ้ะ
จ้ะ
นี่ขึ้นบน
หมวยอย่าเพิ่งเอาขึ้นดิหมวยเอาผ้าห่มออกก่อนจากที่นั่น
โอ้โหกับลูก
เอาผ้าห่มมาให้หลานก่อนให้หลานรื้อผ้าห่มก่อน ป้าทำไมไม่ยกของขึ้นข้างบนล่ะคะมันต้องตั้งข้างล่างเหรอ
ละตั้งล่างตั้งล่าง
อ๋อโอเคโอเค
มันแบบนี้มันนี่
พอดีแล้วน้องหมวยจะได้พาดขา
เอาลงมาก็ได้เอาลงมาอีกอันหนึ่งแล้วก็
ใช่ลูกพาดขาจะได้นอนเลย
อาเชิญครับ
โอเคโอเคค่ะขอโทษค่ะ เอาลงเลยพ่อจ๋าลงให้ลูกเลยเออ
เอาลงข้างล่าง
ใช่ลูกจะได้พาดขาแล้วนอนยาวเลยเอออ่ะพาดขาไปลูกพาดเท้าไปเอออย่างนั้นแหละลูกผมผ้าเลย เอากระเป๋าลงมาให้หลานเอาผ้าห่มนี่ค่ะบรรยากาศตอนนี้ผู้คนกำลังขึ้น อีสานเอาพ่อใหญ่ถือกล้องให้หลังบ้านหน่อย
จะห่มผ้าหรือว่าจะใส่เสื้อแขนยาว
หลังบ้านจะ ถ่ายเลยหลังบ้านจะลาหลานก่อน ถ่ายดีนะคะหมวย จะนอนแล้วเหรอมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งนอน เป็นไงมาอุบลลูกอย่าทำหน้างอแงแบบนั้นสนุกไหมโอเค เดี๋ยวก็หายเนาะแค่เป็นหวัดกลับไปกรุงเทพก็ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะลูกเดี๋ยวมาเล่นกับย่าเพ็ญใหม่เนาะกอดกันก่อนนี่ <laughs> เป็นเด็กดีนะคะย่าเพ็ญคิดถึงนะเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่โอเคลูกเดี๋ยวก็หายนะคะกลับบ้านก็กินยาแล้วก็นอนนะลูกนะ
ผมพาให้ลูกหน่อย
โอเคลูกเป็นเด็กดีเด็กเก่งลูก อ่ะคุณย่าจ๋ากอดก่อน <laughs> อยู่ไกลแค่ไหนก็ได้มาเจอกันนะย่านะดูแลสุขภาพนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราเจอกัน
คะย่า ค่ะ
นี่คุณย่าพาดูนะ
พฤษภาจะมาอีก
โอเคย่า
ครับอ่ะเป็นนั่งก่อน
เดี๋ยวเราจะมากินไข่มดแดงกันเนาะย่าเนาะ ด้วยความรักและความคิดถึงขอให้ย่าเดินทางปลอดภัยนะคะ
ทำไม
ขอบคุณท่านทนายมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ทำไมน้ำตาคลอเลย
<laughs> ไม่ต้องคิดถึงย่าเพ็ญขนาดนะร้องไห้แล้วงอแงนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะลูกนะเด็กดีของย่า
ค่อยๆไปนะลูกนะ
ไปจ้าสวัสดี FC หน่อยลูกเด็กดีของย่าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคลิปสั้นๆนะคะเราส่งคุณย่าแล้วพ่อใหญ่กับหลังบ้านก็จะกลับนะคะย่าเดินทางปลอดภัยจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
ไป